สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง มาตี้ X Free Fire นะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปนาน นานจริงอะ โคตรนานเลยครับพี่น้อง ไม่มีอะไรทำครับ ซี วี ซี หน่อยครับ เออ คน คนที่บอกว่าเลยนะ อยากหนึ่งหนึ่งกับผมนี่ ผมไม่ไหวนะ คือตอนที่ผมไปทำคลิปอะ คือผมเลิกเล่น Free Fire นะครับ แล้วเพิ่งมาเล่นมันมานี่เอง ที่ทำคลิปนะครับ ไปเลย ตอนนี้เรามาอยู่ใน ซี วี ซี โหมด เอ่ม ไม่น่าจะอยากจะพูดเลยฮะเราเจอคนไหมครับพี่น้อง โอ้โหย โอ้ย โอ้ย เพื่อนตึงว่ะ โอ้ย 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 โซเนีย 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 โซเนีย
แทน คนจำแทน เดียว
วันนี้เราเลือกเป็น พาราฟอร์ ไม่มีสกีดมั้ง โอ้ ที่จริงอ่ะผมจะ live stream ใช่ปะ แต่จะยืนยันตัวตนมันก็ไม่ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ยืนยันตัวตนอ่ะ ว้าซะเชียโอ้โหเอ่อ
เต็มเลย
เอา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 โอเค
ที่สัตว์
Jesus
หมา ชื่อเลยนะโอน
เอ่อน่าเบื่อน่าเบื่อเดี๋ยวผมจะตัดมาดูช็อตเด็ดเลยกันละกันนะครับฟูแบบเฮ้ยแปลกๆแล้วนะแปลกๆนะเฮ้ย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 ชิบหายละโอ้ยตอนนั้นก็ยิงไอ้ดอก เฮ้ยจะตามมาทำไมวะ เฮ้ย นี่ก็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  อู้อู้อู้ เชีย
อืม
แตก
Triple kill.
แตก โว้ย โอ้ยทำไม โอ้ย ชีพายละ อืม อืม ขอมาได้ตึง ท่านผู้ชมอ่ะ ไหนๆก็มาดูแล้วฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์แล้วลิ้นพันทำไมวะ เออ ลัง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  อู้เกือบตายเหี้ย เกือบแล้ว อู้มีอะไรวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮล ยิง ข้างบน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  ว้าย
Double kill.
โอ้ย จะแพ้ไม่ได้นะ
วิน มูนะ
ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะจะแพ้ไม่ได้นะ
วินนี่ก็วิน
แพ้ไม่ได้นะเว้ย กดหนึ่งถ้าแพ้กดสองถ้าชนะ
วิน
ถ้าพูดอย่างนั้นนะ เออ เออสถานะสถานการณ์อย่างนี้มัน
นั้นเลย
คุ้นๆว่ะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เชี่ยรอดด้วยเฮีย
First blood.
เฮียเพื่อนโคตรตึงอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย โอ้ยอย่าบอกอย่าจะแพ้ กูไม่ยอมนะเว้ย ขอร้อง กูขอไม่แพ้ได้เปล่าเพื่อ โอ้โห กลับมาเล่นแล้วแพ้เลยอ่ะ กูเสียเลยอ่ะ
แรงมาก
แพ้ก็แพ้ว่ะเอ้ย อืม กลับมาเล่นแรกๆอะนะครับ ก็เป็นอย่างนี้อ่ะ ใครใครชอบอ่ะก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์นะครับ เอ้ย ไอพวกที่ขอหนึ่งหนึ่งอ่ะ บอกแล้วนะ ไม่หนึ่งหนึ่งเข้าใจ โอเค แค่นี้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ